สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับหนุ่มน้อยทางช่องทาง Greenbuddy Channel ครับผม โอ้โห สัปดาห์ที่ผ่านมาช่างเป็นสัปดาห์ที่สะเทือนใจจริง ๆ ครับ โอ้โห โควิดระบาดหนักเลยไปไหนไม่ได้ วันนี้สาแก่ใจ สาแก่ใจ วันนี้ละลานตาไปด้วยต้นไม้อยู่ที่ Green Buddy สถานพักต้นไม้ของเรา วันนี้ท่านประธานบอกว่ามีน้องใหม่ น่ารักน่ารัก baby มาให้เราได้แนะนำตัวกันอีกครั้ง จะมีต้นอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ นี่ครับผมต้นนี้ก็คือบอนกระดาษด่างขาวฮาฟสวยงามทีเดียวเชียว นี่ละครับผมโอ้โหท่านประธานจัดให้อย่างสาสมเลยทีเดียว จัดเข้ามาในหนึ่งคอลเลกชันของ Green Buddy อีกครั้งครับ บอนกระดาษด่างขาวครับโอ้โหสวยงามด่างฮาฟอนาคตสดใสแน่นอนครับ Academy Plantasia ของเราครับผม นี่ครับ บอนกระดาษด่างขาวครับ เมื่อกี้ผ่านไปแล้วกับบอนกระดาษด่างขาวสุดแสนจะสุดยอดต้นต่อไปท่านประธานจัดให้แบบไม่หยุดยั้งครับผม โอ้โหเป็นไงครับ ต้นนี้กวักมรกตด่างครับผม โอ้โห สวยงามตะการตาอีกเช่นกันครับสำหรับกวักมรกตด่างสวยงามนะครับรอการเจริญเติบโตต้นนี้อนาคตไกลอีกเช่นเดียวกันท่านประธานรู้ใจผมจริงๆเลยครับเก็บไว้ให้ดีเลยครับต้นนี้สวยงามแน่นอนครับ และแน่นอนครับน้องใหม่เพิ่งเคยพบกันเป็นครั้งแรกไซโกเนียมโมจิโต้ครับผมโอ้โหด่างแบบไม่ต้องบรรยะบรรยังเลยครับโหดร้ายกับผมจริงๆใจละลายเลยครับโอ้โหท่านผู้ชมท่านประธานมาล็อตนี้เล็กๆแต่โอ้โหสวยงามทุกต้นเลยครับผม ลายใบแบบ ด่างประไปทั่วมีความสวยงาม โอ้โหเป็นไซโกเนียมอีกชนิดหนึ่งที่อยู่ในกระแสตอนนี้สวยงามจริงๆอันนี้เป็นไม้ วางข้ออีกเช่นเดียวกันนะครับมาหนึ่งใบเพิ่งอบเสร็จจากตู้มาเมื่อวานนี้เองนะครับเอาออกมาอวดตัวกันให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ไซโกเนียมโมจิโต และดาวรุ่งที่น่าจับตามองตอนนี้ครับต้นนี้กำลังมาและเป็นที่ให้ความสนใจอย่างยิ่งยวดและ Green Buddy ของเราก็ไม่รอช้าครับผมแอบไปสอยมาเรียบร้อยขอแนะนำให้ท่านรู้จักกับบอนเพชรเจ็ดสีครับผม และนี่ก็คือดาวรุ่งดวงใหม่เป็นกระแสอย่างคับคั่งตอนนี้คนตามหากันให้ฟัดครับผมสองใบแรกอาจจะดูธรรมดามันก็ธรรมดาเขียวๆปกติมันสวยตรงไหนเป็นที่น่าสนใจตรงไหนฮะอยากให้ดู ใบใหม่ที่เพิ่งออกมาครับผม นี่ครับผม บอนเพชรเจ็ดสีประกายทองสุดยอดของความด่างครับผมโอ้โหอยากให้เห็นต้นที่เขาโตเต็มวัยแล้วนะครับจะสวยงามอย่างที่เป็นที่ล่ำที่ลือจริงๆต้นนี้ Greenbuddy ก็นำเข้ามาในเดือนนี้ครับผม และต้นต่อไปอันนี้พลูปีกนกครับเป็นสายพันธุ์มอนสเตอร่าชนิดหนึ่งครับผมเป็นพลูปีกนกด่างอ่าสวยงามเดี๋ยวให้น้องโตกว่านี้น้องก็จะขึ้นเสาและเลื้อยขึ้นไปลักษณะก็จะเป็น ใบ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ปลายก็จะมนๆนิดนึงแต่เป็นใบรีๆนะมันจะด่าง ก็จะสวยเมื่อมันโตแล้วนะเดี๋ยวรอคอยรอชมกันนะครับว่าเมื่อโตแล้วจะสวยแค่ไหน พลูปีกนกครับ และ ต้นไม้ที่สุดแสนเซอร์ไพรส์ที่ผมอุตส่าห์ไปหาจนเจอจนได้ครับผมเป็นกระแสทะลุดาวอังคารไปแล้วครับไซโกเนียม Super Red ครับผมโอ้โหแดงสดจี๊ดจ๊าดสวยงามจริงๆครับโอ้โหมันมันสวยแบบผิวมันเคลือบใบแดงสดใสโอ้โห ผิวใบมันวาวสวยงามอันนี้เป็นต้นแม่เลยนะครับคือต้นที่โตสมบูรณ์แล้วนะครับสวยงามอลังการราคาไปดาวอังคารเรียบร้อยครับต้นนี้ไม่ต้องสืบครับ ห้าหกพันนะครับต้นนี้ อยู่ในกระแสเป็นที่เรียบร้อย Greenbuddy นำเข้ามาครับผมนี่ต้นต่อไปโอ้โห สดสดร้อนร้อนได้มาเมื่อวานต้นนี้ผมไม่น่าเชื่อว่าผมจะมีโอกาสได้ครอบครองสุดยอดจริงๆหามาจนได้ครับอโลคาเซียโอกินาวาครับผมสุดยอด สายพันธุ์อโลคาเซียอีกชนิดหนึ่งครับบอนโอกินาวา ก็จะคล้ายๆกับ บอนกระดาษด่างขาวแต่ต้นนี้จะมีความอ่อนช้อยและผิวไหวในเรื่องของทรงใบมากกว่านะครับเมื่อโตเต็มที่แล้วเนี่ย ลายเขาจะเป็นลายที่ขาวชัดมากขาวจั๊วะนะครับตัดกับใบสีเขียวเลยทีเดียวด่างมาตั้งแต่ลำต้นชัดเจนผมสวยงามมากครับดาวเด่นของเราในวันนี้ตื่นเต้นกันทางออฟฟิศครับผมเขาก็คือ อี พี Pinum Marble หินอ่อนครับผมโอ้โห สุดยอดสุดยอด rare item ของวันนี้เลยครับผม อี พี Pinum Marble ครับผม อี พี Pinum หินอ่อน ที่สุดแสนจะสวยงามเป็นสมาชิกใหม่ของ Green Buddy ในเดือนนี้ครับผมความด่างที่ละมุนละไมครับผมโอ้โห งามจริงๆนี่ถ้ากลายร่างจะสวยขนาดไหนครับผม อี พี Pinum Marble ครับผมและวันนี้ในฐานะ ที่ผมได้รับ rare item สุดพรีเมียมมาในวันนี้ <laughs> จะอยู่ในกระถางพลาสติกสีดำมันก็ไม่สมเกียรติสมเดชพระคุณท่านจัดไปครับวันนี้เราจะมาทำการย้ายลงสู่กระถางพร้อมตะแกรงเลยด้วยสแฟกนัมมอสสุดแสนจะไฮโซครับผมอันดับแรกเรามีต้น อี พี Marble นะครับหนึ่งต้นวางไว้ก่อน อันดับที่สองเราก็ต้องมีกระถางผมเตรียมไว้แล้วก็คือกระถางพลาสติกด้วยความที่น้องเขายังเด็กอยู่เราจำเป็นจะต้องเห็นพัฒนาการ ทั้งช่วงบนเหนือดินขึ้นมา ความสวยงามของใบสดชื่นดีไหมและกระถางใสประโยชน์คือเราจะได้เห็นระบบรากว่าไปได้ดีแค่ไหนนะครับและแน่นอนขาดไม่ได้ วัสดุปลูกเจ้าเก่าเวลาเดิมกากมะพร้าวสับแช่น้ำ เพื่อให้ความชุ่มชื้นนะครับผสมกับหินเพอร์ไลท์ สุดแสนจะไฮโซ คลุกเคล้าเข้าด้วยกันครับผมหลอดก้านพลาสติก มีขายตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะครับผมอันละไม่กี่บาทครับขายพลาสติก เบอร์ใหญ่ครับผม เพื่อที่จะเอาไว้วางสแฟกนัมมอสให้น้องอีพีมาเบิลสุดแสนจะสวยงาม เลื้อยขึ้นไปเพื่อเจริญเติบโตครับผมหินภูเขาไฟ สุดแสนจะโปร่งและอุดมไปด้วยแร่ธาตุครับผม โอ้โอ้และ สุดแสนจะสุดยอดไฮโซของความอลังการงานสร้าง วัสดุปลูก rare item ของ Greenbuddy มันก็คือสแฟกนัมมอสเพื่อเก็บความชื้นให้รากและต้นอีพีมาเบิลได้เลื้อยเจริญเติบโตไปอย่างดีครับ ไปเริ่มกันเลยเมื่อเราได้เตรียม อุปกรณ์และวัสดุต่างๆในการทำเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะผสมเพอร์ไลท์กับ กากมะพร้าวสับเข้าไปด้วยกันนะครับด้วยกระถางเราไซส์แค่นี้ ผมจะผสมแค่ครึ่งถุงพอนะครับ ใส่ลงไปเลยคุณสมบัติของเพอร์ไลท์ก็มันเป็นหินภูเขาไฟเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะเบากว่าถ้าเราใส่เข้าไปผสมกับวัสดุปลูกมันจะช่วยให้มีอากาศผ่านในกระถางได้ดีกว่ามีการระบายอากาศได้ดีนะครับ ใส่ไปครึ่งถุงพอคลุกเคล้าเข้าด้วยกัน นี่ภาษาคนปลูกต้นไม้เขาเรียกว่า ปรุงดินหรือเปล่าเอ่ย มีขายนะครับตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปไปถามหาได้ต่อไปหินภูเขาไฟจะมีหน้าที่ เอาไว้รองก้นกระถางครับเก็บความชื้นระบายน้ำได้ดีและโปร่งเบาให้อากาศผ่านได้รากของต้นไม้เราก็มีอากาศหายใจใส่เข้าไปรองก้นกระถางซะหน่อยนะ มานี้พอ เรียบร้อยได้แล้วนี่ต่อไปเราก็จะ ใส่ ส่วนผสมลงไปเลยนะ จะเห็นได้ว่ามันเบาบางมากนะครับถ้าได้มาสัมผัสจะรู้ว่ามันเบาบางมากเป็นไงง่ายมากเลย ขอให้เรามีวัสดุและเตรียมให้พร้อมนะทำงานง่ายมากเรียบร้อยครับ ประมาณนี้เหลือพื้นที่ไว้สักหน่อยนะ เราจะต้องเอาดินเก่าเติมเข้าไปนิดหนึ่งต่อไปเดี๋ยวเราจะย้าย อี พี Marble สุดแสนรักของเราลงไปแทนที่นะครับอาจจะทำให้มันเป็นหลุมลงไปนิดนึงนะทีนี้ย้ายลงไปเลยนะครับวิธีการเอานิ้วแหย่ตูดนะ ตะแคง ดันดันคว่ำเลยนะ ดัน ดันเอานิ้วดันค่อยๆ ค่อยๆดึงกระถางออกอ่า ถ้าดินเยอะไปก็ออกได้นะประคอง ก็จังหวะนี้เราก็ ค่อยๆ พลิกลงมาจะมีความเป็นดินเก่าดินใหม่อยู่ด้วยนะ กดตามขอบลงสักเล็กน้อยนะ แต่อย่าให้แน่นมากนะเพราะว่า เดี๋ยวน้ำมันจะไม่ระบายนะเสร็จเรียบร้อยนี่เราก็เติมวัสดุปลูกของเราเพิ่มเข้าไปนะครับ ส่วนนี้จะช่วยให้เขามีความเก็บความชื้นหน้าผิวดินได้ดีขึ้นนะแต่ไม่ต้องใส่เยอะนะไม่ต้องท่วมมากเอาแค่พอคุมคุมโคนนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวน้องพักไว้ก่อนนะอยู่สวยๆก่อนกับเพื่อนก่อน ขั้นตอนต่อไป เราจะทำที่ให้น้องไอพิมาเบิลของเราเลื้อยขึ้นไปนะอุปกรณ์เราเตรียมไว้แล้วแผงตะแกรงพลาสติก แบบชนิดห่าง แล้วเราก็มาตัด อยู่ที่ว่า เราจะอยากให้ เขาเลื้อยขึ้นไปแค่ไหนได้ก่อนนะผมจะให้เลื้อยขึ้นไปสักสามสิบเซนก่อนโอเค งั้นเดี๋ยวเรามาตัดกันเลยผมจะตัดที่ความสูงประมาณสามสิบเซนนะครับกะเอาเลยนะอันนี้แบบชิวๆแล้วก็หน้ากว้างที่เราจะตัดก็แค่ครึ่งหนึ่งของกระถางผมใช้กระถางประมาณกระถางแปดผมก็จะตัดประมาณสิบห้าเซนนะโอเคตัดกันเลยครับ อืม ตัดไปเลยนะใช้กรรไกรก็ได้กรรไกรตัดแต่งกิ่งก็จะดีก็จะคมกว่าก็สูงขึ้นไปประมาณ สามสิบเซนนะ อืม ประมาณนี้อ่า ได้มาแล้วครับเป็นไงสวยงามนี่เดี๋ยวเราก็จะ ทำร้านให้เขาขึ้นอย่างนี้แล้วเขาก็จะไต่ขึ้นไปผมจะใช้วัสดุที่เป็นสแฟกนัมมอสก็เก็บความชื้นได้อย่างดีกว่าแปะเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ทำเป็นร้านให้น้องเขาไต่ขึ้นไปจากนั้นให้มัน แข็งแรงเราก็จะต้องมีเสาไว้ดาม นี่ครับผม เสาพลาสติก หรือเรียกว่าหลอดพลาสติกเราก็จะทำการสอดไปตามรูสลับไปสลับมานะครับเป็นเสาอย่างนี้แล้วก็เสียบลงไปง่ายใช่ไหมล่ะครับมาทำกันเลยครับผมลุย เว้นระยะตามพอสมควรนะครับก็ประมาณสัก สี่ห้ารูแล้วก็ สอดขัด ขัดกันไปมานะเราไม่ต้องใช้เชือกอะไรมัดก็ได้นะเนี่ยเราก็สอดเข้าไป แค่ประคองให้มันแข็งแรงขึ้นเท่านั้นเองนะครับ อย่างนี้ เสร็จแล้ว ง่ายมากเลยครับ ทำอีกข้างกันนะครับ เราก็ทำสองข้างเสร็จแล้ว เหลืออะไรครับเหลือเสียบ ให้น้องเขาไหลเดี๋ยวตอนที่เราจะให้น้องไหลเราต้องดูนะครับว่าถ้าเขาถ้าเขาเหมือนกับต้นเขาจะเอียงตรงนี้เราก็จะดูสังเกตดูนะครับ ดูกับต้นใหญ่นะเนี่ย ถ้าเราจะเอาอันเนี้ยเสียบตรงไหนเพื่อจะให้เขาไหลไปเนี่ยเราจะได้ดูว่า ต้นเนี่ยเขาพร้อมจะเลื้อยไปทางไหนนะครับสังเกตจากต้นใหญ่ก็จะเลื้อยขึ้นมาทางนี้นะอ่า ส่วนต้นเล็กดูยังไงต้นเล็กเราก็ดูตรงนี้นะนี่ เห็นไหมเขาก็จะเอ็นไปทางนี้อ่าเขาจะไหลไปทีนี้ เมื่อเรารู้ว่าเขาจะไหลไปทางไหนใช่ไหมเราก็จะทำ ตะแกรงเอาไว้รับ ให้น้องเขาไหลไปนะครับทางนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเสียบวิธีการก็คือเราทิ้งปลายหลอดนะครับ ไว้นิดนึงนะเพื่อจะเสียบลงไปนี้ในกระถางเลยนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปความโค้งเราก็ปล่อยให้โค้งไปตามขอบกระถางเลยนะครับประมาณตรงกลางก่อนนะเพราะว่าเราตัดครึ่งกลาง หน้ากว้างของกระถางอยู่แล้วนี้นี่ ทีนี้ ลักษณะนี้เราก็ปรับให้มันเอียงมานิดนึงนะนี่ทุกคนดูนะครับจะเอียง เอียงเพื่อให้เข้าไปอย่างนี้ ขั้นตอนต่อมาแช่ไปเรียบร้อยครับสแฟกนัมมอสโอ้โหแช่น้ำไว้สัก สิบนาทีก็ได้นะครับให้เขาได้อมน้ำไว้ในตัวเขานะครับนี่คือมอสจากธรรมชาติที่อบแห้งมาแล้วก็เวลาโดนน้ำก็จะ เก็บความชื้นได้ดีในขณะเดียวกันก็ให้อากาศผ่านได้ดีไม่เกิดความ อับชื้นอบนะ ทำให้ต้นไม้ ไม่เกิดการเน่านะแต่มีความชื้นเลี้ยงต้นไม้ล่อรากครับผมเขาเรียกว่าล่อรากออกมานะเราก็สบายๆครับหยิบขึ้นมา แปะไปเลยครับแปะไปเลยก็แปะไปเลยนะครับ สาเหตุที่ต้องทำให้เอียงก็เพราะว่าจะให้ ตัวสแฟกนัมมอสเนี่ยมันไม่ล้มลงมานะ เอาแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว มันจะสูงเกินไปเดี๋ยว อาจจะล้มลงมาโดนต้นไม้เราได้แต่ว่าเมื่อเขาโตขึ้นเราก็ค่อยแปะเพิ่มเข้าไปนะ ส่วนที่เหลืออันนี้ก็ควรนะควรมากเลยก็คือ นี่ครับเอามาสุมๆไว้ล่อให้เขามา มากับสแฟกนัมมอสนะครับมาปั้นเป็นก้อนๆนะครับหมกๆไว้ เป็นกลยุทธ์ในการล่อให้เขาเลื้อยขึ้นไปหานะครับ นี่ เป็นไงครับผมโอ้โห เสร็จเรียบร้อยสวยงามสำหรับต้น อี พี Marble หินอ่อนต้นนี้ครับผมครับวันนี้โอ้โหทำการเปลี่ยนกระถางเรียบร้อยโดยการทำตะแกรงให้น้อง เลื้อยขึ้นไปเพื่อเติบโตในอนาคต ผ่านไปเรียบร้อยครับกับต้นไม้ อันแสนสวยงามระดับอนุบาล Academy Plantasia ของ Greenbuddy Channel ที่ท่านประธานนำเข้ามาในเดือนนี้ สวยๆ งามๆทั้งนั้นเลย และแน่นอนภารกิจวันนี้ เป็นการแนะนำต้นไม้เล็กๆน้อยๆกับการพิทักษ์รักษาต้น อีพิมาเบิลหินอ่อนต้นนี้ โอ้โห สวยงามกับสแฟกนัมมอสที่แสนจะไฮโซและวัสดุปลูกที่แสนจะเลอค่า อนุบาลต้นนี้ให้เจริญเติบโตอย่างงอกงาม สวยสดและสมบูรณ์ที่สุดของเราในวันนี้ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ สนุกสุดแสนเที่ยวแดนกรีนบัดดี้วันนี้ โอ้โห ภูมิใจและก็มีความสุขมาก ภารกิจก็สำเร็จไปได้ด้วยดี ต้นไม้ก็มีอนาคตสดใสดาวรุ่ง วันนี้อยากจะขอบคุณทุกคนที่คอยติดตาม ช่องกรีนบัดดี้ของเรา และสำหรับวันนี้ ผม หนุ่มน้อยอร่อยจิตนาขอลาทุกท่านไปก่อน พร้อมกับต้นไม้ที่แสนสวยงาม และเจริญตาเจริญใจเหล่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ กับผมทางช่องทาง Greenbuddy Channel ครับผม แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ ไปแล้วครับ